อันนี้คือ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที เขาบอกว่าคืนนี้จะมีแสงเหนือ ทางนู้นหรือเปล่ารำไรรำไรทางนู้นนะทุกคน เพราะว่าดวงอาทิตย์กำลังตกไปแล้วเนาะ แล้วก็แสงรำไรอาจจะเป็นแสงเหนือบริเวณนู้นหรือว่าเราคิดไปเองนะทุกคน เพราะว่าเขาบอกว่าคืนนี้จะมีแสงเหนือ แล้วท้องฟ้าก็ต้องปลอดปลอดโปร่งด้วย เราคิดว่า <laughs> ทางนู้น <laughs> ตรงที่พระอาทิตย์มันกำลังตก <laughs> เราคิดอย่างนั้นนะ นี่ก็เกือบจะทุ่มหนึ่งนะทุกคน ก็จะประมาณนี้ ถ้ามีแสงเหนือก็คงไม่ได้เห็นกับเขา ตรงนี้มันมองไม่เห็นทุกคน นั่นแหละ จะได้เบื้องหนังบ่
ครับ
ได้ดูหนังหรือปะ
เหลืออีกยี่สิบนาที
เหลืออีกยี่สิบนาทีอ่ะถ้าไม่เสร็จก็ไม่ไม่ต้องดูไม่เป็นไร
เอิ่มหนังสืออันนี้ ดี
The Hate You Give
The Hate U Give
อืม
ดีมาก
ดีมาก
Bästa jag läser.
เหรอ
Vad heter det? ดีที่สุด
ดีที่สุดที่เคยอ่านมา
ครับ
อืม
แล้วก็ผมจะดูหนังด้วยให้
อืมเหรอ
ดีมาก ดีมาก
อันนี้ที่มันมันมันทำเป็นหนังด้วยเหรอ หนังสือนี้เหรอ
อือฮึ
อือฮะ
ดีมาก
เหรอ
แล้วก็จะมีสอบอันนี้
แล้ว แล้วจะมีสอบอันนี้ด้วย พรุ่งนี้เหรอ
อืม
วันวันไหนที่บอกแม่
วันอังคาร
วันอังคาร
Tisdag
เออ วันอังคาร
โอ้ ยังรู้
อืม
สองชั่วโมงสามสิบนาทีต้องเขียน
อืม ให้แม่รอหรือเปล่าดูหนังอะ
ไม่เนี่ยครับ ไม่ใช่ไหมครับรอ
อ่าโอเค
รอ
ทำไปงั้นนะ
อือฮึ
เล่นเกมกับเพื่อน
ครับ Nu ska jag försöka igen. Mm. Där ja. Yes! Din tönt.
Vem vill spela med?
Josef. Han är slem
Yes. อ่ะ
Ja, han är skittaskig.
อืม
Han bytte skola om
อืม
Han lämnar mig.
อืม
Nej, nej, nej.
นินทาเพื่อนนะ
Ska man vänta på Ark eller ska man spela någonting med oss? Men
ตื่นเลยกัดกันเลย
นอนนะต้องตีป้อม
ก็ทุกคนอีกแล้ว ดูอะไรครัวหรอ
ได้
ไม่ใช่ทุกคนมา น้องนะแล้วก็เห็นอันนี้แล้วก็พูดอิวมันแห้งมาก
อืมใช่
แต่ว่าไม่ต้องบอกแบบนี้มันจะปวดใจเพราะผมไม่ต้องพูดแบบผมพูดอะไร
ไม่ต้องพูดแบบนี้ครับ ไม่ต้องบอก
นะไม่ต้องพูดแบบนี้มันจะปวดใจทำมันนี้ห้านาที
ห้านาที แค่เอาขนมปังออกแล้วก็ใส่แฮม ห้านาที
มีไหนด้วย
มองไม่เห็น
อันนี้
ถ้ามีเหนื่อยก็ไม่เห็น
อันนี้หนึ่งนาทีด้วย
อือ
ชา
กินนมด้วย
อืม
ยังไม่ได้
ชา
อืม
สวัสดี
นมหนึ่งแก้วตอนเช้าก็แก้วเล็กก็ได้
ผมเป็นคนผมจะอ้วก
ทำไม
มีน้ำตาลโอ้ยยี่สิบกิโลเลย
น้ำตาลยี่สิบกิโล
เร็ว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 
หาพาเขา
ไม่ที่จะอ้วกเพราะว่าอันยังไงกินขนมปังกับแฮมไม่มีเนย
กินแบบแห้งๆเหรอ
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ถ้ากินแบบนี้ก็กินขนมปังแห้งได้
ใช่
ไม่มีอะไรเลย
กินชาต้องใส่น้ำผึ้งด้วย
ใส่น้ำผึ้งอืมใส่มะนาวด้วยสิเช้าๆอืม กินไปไปโรงเรียนเดี๋ยวก็แยกกันเข้าห้องน้ำตื่นมาเวลาเดียวกันเนี่ยเราก็จะไปเวลาเดียวกันเนี่ยนะ อืมกิน
เคมี่ เกมี่
บรรยากาศ แดดดีดี แดดดีมากทุกคน ชีวิตประจำวันทุกคนก็ตื่นเช้า ไปโรงเรียน ไปทำงาน ชีวิตวนเวียนกันอยู่ที่นี่ไม่ว่าเมืองไทยหรือเมืองนอก ใช้ชีวิตค่อนข้างจะเหมือนกันนั่นแหละทุกคน ปลาทูทอด สิเฮ็ดน้ำพริก เฮ็ดน้ำพริก อ่า พริกปลาทูให้ ให้อเล็กจ้ะ เพราะว่าเพิ่นอยากกินพี่น้อง ส่วนแมทธิวนั่นเพิ่นบ่กินจ้ะ แมทธิวแค่ชิมชิม ส่วนอเล็กกินอยู่น้ำพริกที่ไม่ใส่ปลาร้านะ ใส่มะนาวน้ำปลาแค่นั้น เก็บปลาทู เดี๋ยวเอาหัวไว้กิน <laughs> มีตัวแพ็คหนึ่งมีตัวใหญ่สองตัวจ้ะ ตัวน้อยสามตัวเพิ่นให้มาในแพ็คหนึ่ง มันมีต้นหอมพี่น้องเอ้ย มันมีต้นหอมเลย ทอดกรอบๆแล้วจ้ะ กลางกะ กลางก็น่าสิกรอบอยู่จ้ะ นี่ก็อีพ่อก็สิอีพ่อกับแมทธิวนี่ก็สิไปฟุตบอลเนี่ยแมทธิวเพิ่นเลิกค่ำในมื้อนี้เพราะว่าอ่าประมาณสอบประมาณสองชั่วโมง สองชั่วโมงเกือบสามชั่วโมงนะจ้ะ เพิ่นสิกลับมากินข้าวเด้แมทธิว นี่แหละว่าสิเฮ็ดอาหารฝรั่งให้เพิ่นสองคน ข่อยกับอเล็กก็สิกินอันนี้จ้ะ ง่ายๆมื้อเนี่ย กินแล้วก็เอ่อต่างคนต่างไปจ้ะมื้อเนี้ย เวลาบ่ลงโตเว้ย ใส่ผงนัวให้จ้ะ บ่เฮ็ดเผ็ดจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวอเล็กกินบ่ได้จ้ะทุกคน อันนี้เป็นปลาทูที่เราแกะเนาะจ้ะ ใส่ลงไป ใส่หมดนี่ล่ะ ประมาณนี้ทุกคน ใส่น้ำปลาจ้ะ บีบบักนาว ใช้น้ำปลาบักนาวซื่อๆจ้ะผงชูรสสามอย่าง เดี๋ยวซิมเบิง บีบบักนาวอีกนิดนึง ใส่เป็น ผักชีจ้ะเพราะว่าบ่มีต้นหอมพี่น้อง ข่อยบ่มีต้นหอมแหม เผ็ดนิดนึงจ้ะ มันเป็นแห้งๆแบบนี้แหละเด้อทุกคน แห้งๆแบบนี้อร่อย สีอาจจะจืดแน่จ้ะเพราะว่า เดี๋ยวเพิ่นกินบ่ได้จ้ะเดี๋ยวมันเผ็ดหลายเพิ่นกินบ่ได้ โอเคประมาณนี้จ้ะทุกคน น้ำพริกปลาทู มีก้างอยู่แต่ว่ามันเป็นก้างแบบกรอบๆดอกจ้ะ แต่ก็เอาออกนิดนึง อันนี้เพิ่นขอมาแต่โดนเราก็ซื้อมาแต่โดนคือกันแต่ว่าก็ บ่ได้เฮ็ดให้เพิ่นจักเทื่อจ้ะ หั่นล่ะตำ ตำป่นปลาทูจ้ะ สิเรียกว่าอนุบาลก็ได้เด้อจ้ะเผ็ดนิดนึงจ้า
สวัสดีครับทุกคนบักยองมาอีกแล้ว วันนี้ อังยองดีใจมากเพราะว่าแม่ทำ น้ำพริกปลาทูให้ น้ำพริกปลาทูปลาทู ดีใจมาก นานแล้วไม่ได้กินน้ำพริกปลาทู แล้วก็ตรงนี้มี แหนมหมู แล้วก็มีผักต้ม เอ่ออันนี้เป็น กะหล่ำ ก็กินกับ ข้าวเหนียวดำ ครับ ก็นิดนึงอย่างงี้ ข้าวเหนียวดำ แต่ว่าจริงๆมันสีม่วงใช่ไหมทุกคน ดู โอเคกินเลยทุกคน อืม อืม โอ้น้ำพริกปลาทูอร่อยมาก โอ้อร่อยมากแล้วก็ชิมมะนาวด้วย อันนี้จริงๆต้องใส่ มะนาว แต่ว่าต้องระวังก้าง โอเค แหนมหมู พอมาวันนี้เพราะว่าอันนี้ไม่มีกระดูก อร่อยทุกคนทุกอย่าง ผักต้ม อืม อืม วันนี้ตรงนั้น มี มีเอ่อลูกชิ้นเนื้อ แล้วก็ มันฝรั่ง <coughs> มันฝรั่ง ต้ม ครับอร่อยมาก แล้วก็ ตอนนี้ไม่มี เหมือนน้อง น้องมีอ้อต้องเอาลูกชิ้นเนื้อ เจ็ดลูกเอ่อน้องแนนของผมไม่มี เอาเท่าไรก็เอา <laughs> ไม่มีใครเขียนโอ้เอา เอาห้าลูกเออ หรือเอาสิบลูกไม่มีใครเขียน เดี๋ยวจริงๆอันยังดูอ้อแม่ต้องเอาเยอะมากเพราะว่า หลายคนจะกินด้วย แหนมหมู มันออกเปรี้ยวนิดนึง อืม วันนี้ผมเลิกสายประมาณห้าโมง แล้วก็พอน่ารักมา มากับรถแล้วก็ เอ่อ แล้วก็พอส่งผมกลับบ้าน น่ารักมาก อืม พอมารับ อันนี้อันคงจะพูด ครับ แล้วก็ผมโทรหาแม่บอกอ้อ กลับบ้านครับ แล้วก็ได้แฮน เอ่อแหนมหมู ผมคิดว่ามันเป็นไก่ทอด แต่ว่ามันไม่ใช่ <laughs> อันนี้ทุกคนอร่อยมาก แล้วก็บอกทุกคน ผมบอกอันนี้เอ่อน้ำพริกปลาทูผมบอกแม่ผมจะทำ ใช่ไหม แต่ว่าจริงๆอันยองผมไม่มี ไม่มีเวลา อืม เพราะว่า ไม่อยากกิน ไม่ใช่อันยองเฉยๆแต่ว่าอันยองแม่พอน้องไม่อยากกิน เอ่ออาหารเย็น สาย มากรู้ใช่ไหมทุกคนคืออันยองทำทำไม่ได้เพราะว่า เลิก สายเลิกหาโมง แล้วก็กลับบ้านประมาณ ห้าโมงครึ่งหรือว่าหกโมง มันทำไม่ได้ เพราะว่ามันจะสายมาก อือฮึ อืมแล้วก็ผมบอกเอ่อ บอกเมื่อวาน พรุ่งนี้ มีสอบ อือฮึ มีสอบสองชั่วโมงสามสิบนาที ภาษาอังกฤษมันจะเขียน เขียนเพราะว่ามีหนังสือใช่ไหมทุกคน สอบมันเป็นในหนังสือ แล้วก็ผมถามตัวเอ่อคุณครูใช่ไหมเพราะว่าผมไม่เข้าใจ สอบมันจะ ผมไม่เข้าใจสอบ สอบใช่ไหมทุกคน อืม แล้วก็ผมถาม เมื่อวาน เอ่มคุณครู ว่าพ่อแม่กูชายจะทำอะไรรู้ใช่ไหมทุกคน แล้วก็ผมถามแบบนี้ แล้วก็คุณครูเอ่อตอบแบบนี้ แล้วก็บอกถ้า ถ้ายังไม่เข้าใจ มา แล้วก็พูด เพราะว่าผมเขียนแล้วก็บอกคุณครูบอกมามาพูดอย่างนี้ face to face ใช่ไหมทุกคน แล้วผมทำวันนี้ แล้วก็ผมเข้าใจ อย่างนี้ พอคุณครูบอกอ๋อมันยาก มันยากพูดอย่างนี้เฉยๆมันยากแต่ว่าบอก ถ้าอังผมนั่งพรุ่งนี้ที่สอบจะได้ คำถามแล้วก็อังยองจุดกับ อังยองจะเข้าใจ อย่างนี้อือฮึ เลยตอนนี้คุณครูบอกคำถามไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นสอบ อือฮึ ผมคิดว่าทุกคนเวียนหัวนิดนึง อังยองพูดอะไรตอนนี้ แต่ว่าผมคิดว่า ทุกคนเข้าใจ อือฮึ อือฮึ เพราะว่า ทุกคนรู้แล้ว อังผม พูด ภาษาไทยเหมือนแม่ไม่ได้ เพราะว่าแม่ก็ที่เมืองไทย เอ่อแล้วก็ไปโรงเรียนที่เมืองไทย แต่ว่าอังยอง ก็ที่เมืองไทยแต่ว่าไปโรงเรียนที่นอร์เวย์ อือฮึ แต่ว่า I try แล้วก็อังยองพูด พูดพูดไทยทุกวัน แล้วก็มันจะถ้าถ้าพูดทุกวันมันจะดีขึ้น อืม อืม ไม่ใช่ ถ้าวัดถ้าเป็นวัด มันจะดีขึ้น อันนี้ผมจะพูดถ้าพูด เอ่อไทยทุกวันมันจะดีกว่า อืมอย่างนี้ทุกคน อืม ทุกคนอันนี้ อร่อยมาก เวลาผมบอกแล้วอันนี้ไม่ได้กินนานแล้วก็ทำให้กินนานมันจะอร่อยมาก อันนี้ทุกคน คุณครูที่คณิตศาสตร์ไม่สบายใช่ไหมเราก็ต้องต้องอยู่บ้าน มี เอ่อมีออนไลน์ จริงๆอันยังไม่ชอบออนไลน์เพราะว่า ถ้ามีคำถาม อัน มันยาก อือฮึ แล้วก็ผมผมจะไม่ไม่เข้าใจถ้าผมนั่งตรงนี้แล้วก็คุณครูนั่งตรงนู้นที่บ้าน มันยังจะไม่เข้าใจ ข้าวเหนียวดำอร่อยมาก วันนี้ทุกคนกินอะไร บอกเขียน เขียนแล้วก็ ครับเขียน ไม่ใช่ทุกคนต้องเขียนแต่ว่าเขียนได้ สนุกสนุก อืม อืมครับบอก นี่ อาหารเที่ยงถึงที่โรงเรียนมันเปิด สิบเอ็ด ครึ่งคิดว่า แล้วก็มันปิด หรือว่าสิบเอ็ด ไม่รู้ แล้วก็ปิด เอ็ดโมง อือฮึ ครับ อร่อยมากทุกคนหรือว่าหางยองเออเลือไว้ กระดูกให้แม่เพราะแม่ชอบ อือฮึ อืมไม่ชอบกระดูกเพราะว่ามันมันยากกิน มันยากแล้วก็ถ้ากินเราก็ต้องเอาออกใช่ไหมทุกคนมันอืมไม่เอา ทำไมต้องกินยากถ้ากินง่ายอือฮึ ถ้ากินง่าย ยากง่ายถ้ากินง่ายได้อือฮึ อือฮึ เฮ้ย เช็ดมือก่อนทุกคน โอเคทุกคน อาหารอร่อยมากวันนี้วันนี้มีน้ำพริกปลาทูดีใจมากไม่ได้กินนาน แต่ว่าโอ้ก็อร่อยมากทุกคนแต่ว่าทุกคน วันนี้พอแค่นี้ครับวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ My Lundu Somboon and Family YouTube Channel ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย